สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆชาวรถขุดทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวนะครับรถแมคโครแขนยาวนะครับ เข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นKOBELCO นะครับ KOBELCO SK 210 LC นะครับ ตัวนี้เป็นแขนยาวนะครับ 15 เมตร วันนี้เรารีวิวจากเครื่องปั๊มก่อนนะครับ ปั๊มก่อน นี่ครับสภาพเดิมๆนะครับ มีสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ รถนอกนำเข้านะครับจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับ ตัวนี้เป็น long boom นะครับ บูมยาว 15 เมตรนะครับ แท็กกว้างนะครับ 80 เซนนะครับ นี่ครับ สภาพสวยนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ รับประกันครับนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น 100% นะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ครับเลี่ยมๆเลยนะครับ บูมเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ นี่ครับบูมเลี่ยมมากๆนะครับ ไม่มีรอยร้าวนะครับ นี่ครับเงาแวบเลยนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ ก็มีสนิมบ้างนะครับนิดหน่อยนะครับ ตามขอบๆนะครับ ครับเครื่องปั๊มดีนะครับ ระบบดีพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับ YN12 นะครับ Mark X นะครับ Mark X แขนยาว มากับเครื่อง 4 สูบนะครับตัวนี้ เครื่อง4สูบเทอร์โบนะครับ ปิดไปนะครับ เดี๋ยวล็อกแป๊บหนึ่ง ครับช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับ พื้นอาจจะเละหน่อยนะครับ แท็กก็ไม่ค่อยเลี่ยมนะครับ ตัวนี้มันจะเลอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ ตกทั้งวันนะครับ ไม่มีแดดเลย นี่ครับ นี่แผ่นเพจนะครับ YN12 เดี๋ยวไม่โฟกัส นี่ครับ YN12 Mark X นะครับ รุ่นใหม่นะครับ แท็กใหญ่ด้วย นะครับ เป็นช่วงล่างยาวครับ ช่วงล่าง LC นี่ครับ สภาพดีนะครับ แท็กก็จะเลอะหน่อยนะครับ พื้น มันเป็นดินนะครับ เลอะหน่อย นี่ครับ แผงหม้อน้ำนะครับ มีตัวปรับสลับ control นะครับ ตรงนี้เลย นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจรถแมคโครบูมยาวครับ ก็ ลองมาดูที่ร้านได้นะครับ ร้านเราอยู่สมุทรสงครามครับ ถนนพระราม2ครับ อยู่ใกล้ๆแยกวังมะนาวนะครับ หรือโทรสอบถามเบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ 0957859314 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่ง 0879118593 นะครับ ครับ สนใจขอรูปขอวิดีโอทดลองใช้งานเบื้องต้นได้นะครับ เบอร์นี้เลย นี่ครับ ภายในเลี่ยมๆนะครับ ระบบแอร์เย็นหน้าจอครบเลยนะครับ test นะครับ หน้าจอปกตินะครับ ไม่มี error นะครับ ก็มีระบบแอร์เย็นนะครับ นี่ฝ้าครับฝ้าขาวๆสวยๆเลยนะครับ ดูชั่วโมงก่อน ตัวนี้มา 2,500 นะครับ ชั่วโมง 2,500 เอง ครับสภาพดีนะครับเทสเบื้องต้นแล้วไวนะครับตามมือนะครับไม่โหลดไม่ดับไม่อะไรเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ครับเป็นรถบูมยาวนะครับรถ นำเข้าทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับ นี่บุ้งกีนะครับ สภาพเลี่ยมเดิมๆเลยครับบุ้งกีครับ แขนยาวนะครับแขนยาว15 เมตรครับตัวนี้ มืด ค่อนข้างจะมืดนิดนึง ช่วงนี้ไม่มีแดดนะครับ นี่ครับบูมสวยๆนะครับบูมสวยๆเลย ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ โกเบมาร์คเอกนะครับ210 LC รุ่น8นะครับ YN12 นะครับปี12ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ